สวัสดีครับ วันนี้ Lung joi มาหา ลูกนะครับ น้องเอวานะครับวันนี้ Lung joi จะมา ทำสเต็กปลาแซลมอนนะครับ มากินกับลูกนะครับ วันนี้อยู่บนดอยนะครับ อยู่หมู่บ้านอะไรนะลูก หมู่บ้านปะหละทะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หมู่บ้านปะหละทะเดี๋ยวพ่อจะทำสเต็กปลาแซลมอนนะ ให้ลูกกินนะ เพราะว่า มันวันหยุดพอดีเลยพ่อมาจากกรุงเทพแล้วก็มาหาลูกนะ โอเค นี่พ่อเตรียมปลาแซลมอนมาแล้ว นี่ เอาลองดูที่ลูก นี่พ่อซื้อมาทั้งตัวเลย เพราะว่าจะได้กินหลายวันนะครับ เก็บไว้ให้ลูกกินด้วยนะครับ
ปลาแซลมอนใหญ่มากค่ะทุกคน
ใช่ใช่ ก็เดี๋ยว จะหั่นแล้วก็เก็บไว้นะครับ ใส่ตู้เย็นเก็บไว้ นะครับไว้ให้ลูกทานนะครับ
แล้วตรงนี้เขาหั่นไปแล้วเหรอ
อะไรนะคะลูก
ตรงนี้เขาหั่นไปแล้วเหรอ
อ๋อก็เอาท้องออกแล้วนะครับ เอาขี้เอาไส้ออกนะครับลูกทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยว จะทำเป็นสเต็กนะครับ แล้วก็กินคู่กับ เนี่ย กินคู่กับ
อุปกรณ์ทั้งหลายที่พ่อซื้อมาก็เยอะมากนะคะ
อันนี้พ่อจะทำเป็น เหมือนกับใช้เห็ดสามอย่างนะครับ
ค่ะ
ก็เห็ดสามอย่างพ่อจะผัดนะครับ นู่นนู่นลูกนี่อยู่นี่นะครับ ลูกสามอย่างนะครับ โอเค
เห็ดเยอะมากจ้า
เนี่ยพ่อ เตรียมมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว จะผัดด้วยเนยนะครับ แล้วก็
ผัดกับเนยนี่ค่ะเนย
ผัดกับเนย เอาอย่าบังหน้าลูกนะครับเอาวางนะโอเคจ้ะแล้วก็พ่อจะใส่ชีสได้ด้วย
ไม่จืดจ้า ชีสนะ
ตอนที่ผัดใช่
ทุกคนจ๋าอันนี้ชีสยืดมาก
จ้าโอเค ก็เดี๋ยวพ่อจะเตรียมของนะครับเดี๋ยววัตถุดิบทั้งหมดให้เสร็จ แล้วก็พ่อจะหั่นปลาเป็นชิ้นๆก็กินกัน3คนนะ4คนนะครับ ก็มีลูกจอร์ดมีพ่อจ้อย แล้วก็มีแม่แอวา แล้วก็ลูกแอวานะครับ นี่ลูกแอวานะครับ ลูกจอร์ดเนี่ยไป ลูกจอร์ดไปอยู่กับพี่เลี้ยงนะครับ เพราะว่า แม่ก็ต้องไปดูควายนะครับ เพราะที่ครอบครัวเลี้ยงควายด้วยนะครับ เนี่ย โอเคนะครับ เดี๋ยวผมไปเตรียมของก่อนนะครับ นะลูกเป็นลูกมือด้วยนะ ช่วยพ่อๆด้วยนะ
ค่ะ ไปลงมือทำกันเล
โอเคนะครับ โอเค
ย
ครับ เดี๋ยวไว้ชมกันนะครับ ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
สเต็กปลาแซลมอน แล้วก็ผัดเผ็ด3อย่าง ผัดด้วยเนยแล้วก็ชีสนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวพักก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปเตรียมของก่อนนะครับ
บ๊ายบายเดี๋ยวค่อยติดตามใหม่นะจ๊ะ ถ้า เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยติดตามจ้า
<laughs> โอเคครับลูก
บ๊ายบายจ๊ะ
<laughs> จะทำสเต็กปลาแซลมอนนะครับ เดี๋ยวจะได้กินเลย
พบกันอีกแล้วนะคะ Lung joi ทำเองนะจ๊ะ
Lung joi ทำกินครับ
Lung joi ทำกินนะจ๊ะ
โอเค นี่ว่าทำปลาแซลมอนนะครับเดี๋ยวโดยใช้กระทะไอ้นู้นนะครับกระทะปิ้งย่างนะครับ นี่ จะทำให้ลูกกินนะครับ ให้ลูกๆกินนะครับ แล้วก็จะทำ ผัดเห็ดด้วยนะครับผัดเห็ด3อย่างด้วยนะครับ เอา มีคนรอกินอยู่แล้วนะครับ ก็ ใส่เกลือ กับพริกไทยแค่นั้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะกิวกับ กระทะ เทฟลอนนะครับเป็นกระทะปิ้งย่างนะครับพอดีได้มานะเดี๋ยวรอกินนะครับ โอเค เอาช่วยด้วยไหมดูไหมน่ากินไหมครับ
น่ากินมาก
โอเค
หอมกลิ่นมาก
หอมกิน พริกไทยดำ
หอมมากคุณพ่อค่ะ
กับเกลือ จ้า โอเคเลย เดี๋ยวไปเปิดกระทะก่อนนี่
รู้นะว่าเกินไปหรือเปล่า
กะ ลูก นี่เห็นไหมครับ เนี่ยน่าทานมากนะครับ
น่าทานมาก
เนี่ยลูกสาวเดี๋ยวรอลูกไอ้ลูกสาวลูกชายแม่ทานนะครับ
อร่อยมากทุกคน
โอเค
ถ้าอยากติดตามนะคะ ก็ไปดูที่
โอ้เปิดแล้วครับเปิดเตาแล้วครับ ก็ใช้เนยนะครับทอดนะครับ
เนยนะคะ หวานกินดิบได้นะคะเป็นนม
โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ รอเนยร้อน
หอมมากคุณพ่อ
โอเคครับ นี่ใส่เลย
กินเลยนะจ๊ะเจ็บ
เอ้ยยังกินไม่ได้ครับรอสุกก่อนนะครับ
เจ็บ เจ็บ
อุ้ยทอดไปเลยทีเดียวเลย3ชิ้นไปเลยครับใส่กระเทียมไปหน่อยครับกระเทียมโรย
เร็วๆหนูจะตายเป็นลมแล้วนะหนูกินแล้ว
เดี๋ยวรอก่อนนะครับรอก่อนนะครับ นู่นกำลัง
ฮะ
มืดหน่อยนะครับพอดี ทำตอนเย็นนะครับให้ลูกสาว กินเป็นมื้อเย็นเลยนะครับ สเต็กปลาแซลมอน เดี๋ยวรอดูนะครับ
ของโปรดมื้ออร่อยมาก
มื้ออร่อยเลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวไปเตรียมช้อนแล้วก็ส้อมก่อนนะคะทุกคน
<laughs> เดี๋ยวจะโชว์นะ เนี่ยคนนี้รอทานเดี๋ยวลูกนี่ดูนี่ครับลูก ดูกล้องนี่จอร์ดด้วยนะครับมีจอร์ดมาด้วยนะครับเอวามาอยู่กับน้องด้วยครับ นี่จอร์ดด้วยนะครับจอร์ดรอทานอยู่นะครับ โอ้โหหอมมากเลยแม่ โอ้โหน่ากินไหมลูก นี่ป้าปาทำให้มืดหน่อยนะครับ นี่ป๊าป๊าจะทำให้กินนะมาเร็วลูกเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนครับรอก่อนลูก นี่จอร์จมาดูด้วยนะจอร์จเข้ากล้องเลย
งั้นจอด ขอดูแก้มหน่อย ขอดูแก้มหน่อย ขอจุ๊บจุ๊บหน่อยจอด
จุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บน้องเลย
โอ้ยโอ้
โอ้โหสุกแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้เตรียมส่วนนี้ก็เตรียมไว้ผัดนะครับแล้วก็นี้ส่วนของเห็ดนะครับ เดี๋ยวจะผัดกับเนยแล้วก็ใส่ชีสนะครับ นี่เตรียมมาแล้วส่วนน้ำปลาใกล้สุกแล้วนะครับแล้วก็เอาส่วนหนังลงก่อนนะครับ เนี่ย ก็ง่ายๆนะครับทำง่ายๆก็ทำให้ลูกทานนะครับ เดี๋ยวรอพอให้หนังกรอบหน่อยนะครับเดี๋ยวก็พลิกอีกด้านหนึ่งนะครับ
ของพ่อได้แบบนี้นะ
จ้ะ โอ้น่าทานมากครับ เห็นไหมครับลูก นี่น่าทานไหมครับ มืดหน่อยนะครับเพราะว่า ทำตอนกลางคืนนะครับไฟก็สูงนะครับ อันนี้ก็ พอดีผมตัด ชิ้นของแซลมอนใหญ่ไปหน่อยนะครับก็ต้องใช้เวลา ให้มันสุกให้ได้ที่นะครับ ก็เดี๋ยว ส่วนของเห็ดเราก็ผัดไปเลยนะครับ เดี๋ยว ก็ปรุงด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะใส่ชีสลงไปนะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับว่าน่าทานขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเรารอปลาสุกนะครับ ครับสุกแล้วนะครับสเต็กปลาแซลมอนนะครับ